วันนี้นะคะมาเติมกรอบหน้าให้พี่ทรายกันค่ะ
หมอคะไม่ได้ค่ะ ถ้าเบอร์เนี้ยเรียกกรอบหน้าไม่ได้ค่ะ
มันต้องยังไงเหรอคะพี่ทราย
กรอบหน้าตะโกนค่ะ วันนี้ค่ะมาทำ RadiESSE ค่ะที่ SLC เพราะว่าเข้าสู่วัย 44 แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลดน้ำหนักไปเยอะค่ะ หายไปประมาณ 20 กว่าโล พออายุแบบ 30 ปลายเข้าเลข 4 เนี่ย จับใต้ผิวคุณจะรู้เลยว่าผิวมันไม่กระชับ แต่ว่าตัว RadiESSE เนี่ยมันจะช่วยเติมให้อะไรที่มันทรุดที่มันแพ้แรงโน้มถ่วงกลับไปสู่ที่เดิม โดยที่ว่าไม่ได้เป็นการปั้นใหม่นึกออกไหมมันเป็นการกระตุ้นให้ผิวเรามันเสริมขึ้นไปอีกที มันเหมือนได้ renovate โครงสร้างผิวใหม่มันก็คือเหมือนได้กลับมาให้มันเต็มให้มันฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับทรายนะรู้สึกว่ามันทรุดแล้วมันคล้อยแล้ว มันไม่เต็มไม้เต็มมือมันไม่กระชับแล้วเนี่ยจองค่ะ RadiESSE ที่ SLC ค่ะ renovate ผิวใหม่ ปั้นกรอบหน้าชัด พร้อมอัด volume ผิวแบบเน้นๆ จบผิวยุบทรุดเหี่ยวด้วย RadiESSE ที่ SLC จองเลยค่ะ